สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ เพื่อนๆสามารถจะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของพลังงานนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพลังงานนะคะ ของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ พลังงานมีสิบไม้เท้า มี The Tower นะคะ มี The Moon สามถ้วยนะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ อ่า พลังงานในรูปแบบนี้ที่ขึ้นมามันมองว่าอยู่ในสเต็ปหรืออยู่ในช่วงเวลาของโอกาสทางความรักเนาะที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ มีในแง่มุมของโอกาสพลังงานความรักความรู้สึกเนาะ เอ่อ มันว่าทิศทางพลังงานตรงนี้ค่ะ อยู่ในจุดที่ชาวธาตุดินเองคุณอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เข้ามาในชีวิตในในช่วงเวลานี้ได้นะ แล้วก็อาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่ยังไม่แน่นอนไม่แน่ใจมีความลังเลนะคะ เหมือนเรากำลังพิ- พิจารณา เออ พิจารณากับสิ่งต่างๆอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ เอ่อ ทิศทางพลังงานตรงนี้ มันมองว่ามีแนวโน้มนะคะ โอกาสของการที่แบบ อย่างสามถ้วยเนี่ย มาในเวของการ celebrate เออ การเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่าการที่รู้สึกว่ามันมีการแบบ ได้มี connection อะไรต่างๆ เพิ่มเติมได้นะ คือมันมองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ชาวธาตุดินนะ คุณอาจจะได้พบได้เจอได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ มากขึ้น มีพลังงานแบบ friendship มากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเปิดใจในการที่แบบจะทำความรู้จัก อืม กับใครเพิ่มเติม มี connection ต่างๆในชีวิตมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ กับสถานการณ์ที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็พลังงานในทิศทางตรงนี้นะ มันว่าเป็นไปโดย ความรู้สึกว่ามันยังมีความกังวลใจอะ เออ ดูมีความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความแบบกังวลเกิดขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆ จังหวะ The Tower ขึ้นมาเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งใหญ่ มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ มีเรื่องราวที่แบบเกินความคาดหมาย อ่า เหนือความคาดหมายนะคะ จากที่คุณเคยคิดหรือว่าจากที่คุณเคย plan เอาไว้เนาะ พลังงานที่ขึ้นมาในจุดตรงนี้นะคะ ทีเนี้ยมองว่ากำลังมี passion กับอะไรบางอย่างแบบมากๆเลยนะคะ กำลังมี passion กับอะไรบางอย่างแบบสุดๆไปเลย เออ มีแบบพลังงานพลังใจที่แบบจะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ความสำเร็จในชีวิตที่จะเกิดขึ้น มุ่งมั่นไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้นะคะ มีการที่แบบเราจะพยายามเนาะเพื่อความสำเร็จหรือเป้าหมายต่างๆนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมาก ทุ่มเทมากๆนะคะ พยายามสุดตัว อ่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของจังหวะของการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะคะ รูปแบบของโอกาส เออ ในการใช้ชีวิตนะ รูปแบบของโอกาสของไลฟ์สไตล์ต่างๆ มันว่ามีการเปลี่ยนอะไรแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน หรือว่าน่าจะมีเรื่องอะไรที่เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณมากๆ เป็นพลังงานที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แบบเออมันเหนือความคาดหมายไปมากๆเลยทีเดียว ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนว่าอยู่ใน step ของช่วงเวลาของ passion ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้ แต่แอบมีความรู้สึกว่ามีถ้ามีสถานการณ์อะไรที่ต้องตัดสินใจอะค่ะ คุณจะมีความลังเลหรือว่าอาจจะเลือกทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ ชาวธาตุดิน วันนี้เราอยู่กันกับ topic เนาะ ใครที่เขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานชาวธาตุดินเป็นอย่างไรอีก ไพ่มีขึ้นห้าไม้เท้านะคะ มี Hierophant ขึ้นมา สองถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็มี หนึ่งไม้เท้านะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะ มนมองว่าเป็น step ของโอกาสเนาะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะคะ ความรู้สึกว่าเออเราอยากที่จะแบบไปต่อ เราอยากที่จะแบบมี way มีแนวความคิดเป็นของตัวเองนะคะ มนว่าบางครั้งอะ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งหรือว่า เอ่อ ความ conflict ตามมาได้เหมือนกัน เพราะบางทีอะถ้าเราดีลกับใครแล้วแบบมุมมองแนวความคิดนะคะ ทัศนคติมัน ไม่ได้เติบโตไปด้วยกัน หรือมันแบบไม่ ไม่ได้แบบในอยู่ในเวเดียวกันนะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับ อ่า ปรับในเรื่องของมุมมอง ทัศนคติ แนวความคิดอะไรต่างๆบ้างนะคะ เพื่อให้มันเกิดความสมดุลลงตัวมากขึ้น ทีนี้มีพลังงานของการปล่อยวางเนาะกับสถานการณ์บางอย่างนะคะ คือพลังงานของการที่เราแบบอยาก อ่า จะหาจุดกึ่งกลาง อยากหาข้อตกลงร่วมกัน อาจจะยังหาไม่ได้อะ ถ้าสำหรับใครที่แบบมีคนที่ดีลอยู่นะ คือว่าคุณพยายามจะวางกับปัญหานั่นแหละ แต่มันยังติดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ลักษณะของพลังงานคุณในตอนนี้น่าจะมีโอกาส มีตัวเลือก มีช้อยส์ อ่า ทางความรัก ที่รู้สึกว่าคลิก รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าถูกจริต เออ รู้สึกว่า เอ้ย ใช่ คุยกันแล้วแบบ มีประเด็นที่ต่อยอดไปได้เรื่อยๆ มีทิศทางแนวทางที่เรารู้สึกว่า เออ คลิก คลิกกับคนคนนี้นะ ให้พลังงาน passion โอกาสทางความรู้สึกที่มันแบบไปต่อได้ รู้สึกว่า เออ โอเคนะ เป็น passion ที่ดี แล้วเป็นโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เออ ถูกใจนะ มีคนที่คุณสมบัติเขาค่อนข้างจะตรงจิตตรงใจกับที่เราวาดหวังตั้งใจเอาไว้เหมือนกัน ในพลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในสเต็ปต่อจากนี้ มนขอดูในส่วนของพลังงานนะของชาวธาตุดินเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าพลังงานคุณนะคะเป็นยังไง มันมีความระแวดระวังอะไรไหม หรือว่าบางคนอาจจะได้เดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันแบบว่า toxic สำหรับตัวเราประมาณนี้ คุณมองหาความมั่นคงความปลอดภัยในความสัมพันธ์เนาะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อยอดได้จริงๆอะค่ะ ช่วงเวลานี้แอบมีกำแพงทางความรู้สึก เออ แอบมีอะไรที่แบบขวางกั้นความรู้สึกตัวเองเอาไว้ หรือเป็นข้อจำกัดข้อ limit ตัวเองเอาไว้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบใครก็ได้จริงๆอะ เออ ในการที่จะเข้ามานะคะ เหมือนว่าชาวธาตุดินเองก็ยังมีเกณฑ์ในการที่จะอยากจะพิจารณาอะไรอีกหลากหลายส่วนเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอ่อ มนขอดูหน่อยนะว่าในส่วนของทิศทางเนาะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาจีบคุณเนี่ยนะคะ ชาวธาตุดิน พลังงานเขาเป็นอย่างไรคะ ไพ่มีขึ้นสามเหรียญ The Chariot มีแปดเหรียญ Seven of Wands แล้วก็มีอัศวินถือดาบ พลังงานที่กำลังจะเข้ามานะ คนคนนี้นะคะ อุ๊ย มนว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนมีความพยายาม มีความอดทน มีจุดโฟกัสของตัวเอง เป็นคนมุ่งมั่นจริงๆ มีพลังงานความแบบมุ่งมั่น เป็นแบบ เป็นนักสู้อะ มนว่าชีวิตเขาอะมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรเยอะ แต่เป็นคนไม่ยอมแพ้ เป็นสายลุยนะ แล้วมนว่าเขาเป็นคนมีความพยายามนะคะ อ่า การที่เขาตัดสินใจกับเป้าหมายนะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งมนว่าเขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ ใช้แรงกายแรงใจความพยายามที่มีนะ ทุ่มเทมากๆนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ challenge อ่า ท้าทายตัวเองกับเป้าหมายต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้แบบ success สำเร็จ หรือว่ามีแนวทางในการแบบได้พัฒนาตัวตนอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ มนว่าในเวลานี้เขากำลังปรับปรุงตัวเองด้วย มีการพัฒนาตัวเอง หรือว่าหาข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ คือเรารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่หยุดในการพยายามเลยอะ แล้วก็พัฒนาตัวเองมากๆนะคะ ในตอนนี้อาจจะมีการได้รับการโปรโมท การเลื่อนขั้นนะคะ ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งอยู่ก็ได้นะ ทีนี้มนต้องบอกว่าเป็นพลังงานของโอกาสนะคะ ทิศทางของการที่เหมือนเขามีจุดโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่า เออ คนคนนี้กำลังที่จะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งนั้นๆ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นเป้าหมายในชีวิตเขานะคะ เป็นส่วนหนึ่ง มนว่าเขาก็จะพยายามมากๆอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ในการที่จะ เอ่อ เรียกว่าให้โอกาสชักพานำพาแบบว่าความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไปอยู่ในจุดที่ success ให้ได้ ต่อให้มันยาก ต่อให้มันแบบต้องใช้ความพยายามก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เนาะ เขาชื่นชอบหรือว่าเขาประทับใจอะไรในตัวของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยนะ เออ อย่างแรกเลยนะ มนมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ก็ชัดเจนกับเป้าหมาย อ่า ในสิ่งที่คุณต้องการเหมือนกัน แล้วก็คุณเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอเหมือนกันนะคะ คือมันมีอะไรที่ลิงก์นะ ในตอนนี้คุณน่าจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ แล้วหลายอย่างมันเป็นการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นด้วย ไพ่ขึ้น Temperance ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่โอเคนะคะ เหมาะสมในทิศทางที่ดี มีพลังงาน อ่า อย่าง Temperance ขึ้นมาเนี่ย มนว่าเป็นพลังงานของโอกาสจังหวะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ มัน มันดู ไปในเวที่ดีขึ้น อ่ะ มีการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายบ้าน ย้ายคอนโด move on จากปัญหาบางอย่าง มีโอกาสของพลังงานความสุข ความสมหวังต่างๆที่เกิดขึ้น เป้าหมายชัดขึ้น มีการมองการส่องประเมินดู แนวทางต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสของพลังงาน happiness พลังงานความสุข เกิดขึ้นมากมายในช่วงเวลานี้เนาะ ทีนี้เราไปดูกันสิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติม มันว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงมีพลังงานของคนเก่าๆได้ด้วย มีพลังงานของคนที่อาจจะรู้สึกว่าเสียดายกันไปแบบนี้ ไพ่ขึ้นห้าถ้วย มี passion มีพลังงาน มีโอกาสทางความรักนะคะ เป็นคนที่เขาอยากให้คุณเปิดโอกาส เออ ให้กับตัวเขา มีความเสียดายเสียใจขึ้นมาในตรงนี้ค่ะ เป็นคนที่คุณคิดไม่ถึงจริงๆ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้เนาะ มีเสน่ห์นะ คนนี้มีเสน่ห์ บางคนเป็นพลังงานเก่า ต้องบอกแบบนี้ เพราะไพ่ขึ้นไพ่เดทมานะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะทำงานในสายงานการแพทย์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ได้ มันว่าเขามีเสน่ห์ เขามีตัวเลือกทางเลือก แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดอะ ทำให้เรารู้สึกว่ามี passion ทางความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยว่านะคะ จะเป็นยังไงอีก ขอดูทิศทางหน่อยสิ ทิศทางในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เขาจะ how to เข้ามาแบบ จีบชาวธาตุดินยังไง จีบยังไง พยายามไง เออ พยายาม ชัดเจน เป้าหมายมา พยายามนะคะ พยายามมาเติมคุณให้เต็มอะ อะไรที่รู้สึกว่ามันขาดหายไปนะคะ มาด้วยความสม่ำเสมอเรื่อยๆ เรียงๆมาเรื่อยๆ มาจีบมาพยายามนะคะ ทุ่มเทอะไรเงี้ย ให้เราได้เห็นถึง ความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของเขานะ สิบไม้เท้ามา คือไม่ได้แบบว่าจะทำให้คุณแบบ กดดันนะ แต่ถามว่ามีความกดดันไหมมี <laughs> เพราะว่าเขาน่าจะกดดันด้วย มีพลังงานสิบไม้เท้า เพราะว่ามันต้องใช้แบบความพยายามค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของโอกาสทางความรัก อ่า โอกาสทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานในรูปแบบของการแบบ ได้พัฒนาแนวทางแบบเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปต่างๆเนาะ เราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรจ๊ะ ขอดูแนวโน้มนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ชาวธาตุดิน แล้วคนที่เข้ามาจีบคุณนะ ดูแอบมีความคิดวกคิดวนกันนะ ความสัมพันธ์มันจะมาแบบว่าเรื่อยๆ แต่ว่าเราอะยังมีความระแวดระวังอยู่นะคะ มันว่าต้องรอจังหวะเวลาอาจจะต้องฮีลจิตฮีลใจ เพราะบางคนน่ะอาจจะขึ้นมาด้วยพลังงานเก่าได้ด้วย เลยทำให้เรามีความระแวดระวัง มีความสงสัย รู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรยังไงจะ ถ้าเป็นไปในเวนี้มันจะดีไหม หรือว่าโอกาสตรงนี้มันจะตอบโจทย์ไหม มันต้องไปให้ถึงในสเต็ปที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้น ฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ใช้เวลา มีเบรก มีชะลอ มีช่วงที่ใช้ความคิด แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเลยค่ะ มองว่าแนวโน้มมันก็ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้น แต่ให้ฟีลลิ่งของความแบบ ไม่ได้ผูกมัดกันขนาดนั้น ทีนี้มนจะขอดูเพิ่มเติม ความรู้สึกของชาวธาตุดินน่ะจะเป็นยังไง ถ้าแบบเขาเข้ามาจีบคุณแล้ว เอาว่าคุณดูแบบคิดเยอะ เออ ดูนิ่ง ดูใช้ความคิดอะ เออ พลังงานบางคนเป็นพลังงานเก่าได้ด้วยจริงๆนะ มันมีการ healing ความรู้สึกค่ะ heal จิต heal ใจ รักษากาย รักษาใจให้แข็งแรงก่อน ไม่รีบไม่ร้อน คุณเหมือนรอจังหวะเวลาที่ใช่ แล้วค่อยเปิดใจให้มากๆขนาดนั้น คือรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยขอได้ใช้ความคิด ขอรอจังหวะเวลา ขอดู ขอนู่นขอนี่อะ เออ ประมาณนี้ เหมือนยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ เหมือนรอจังหวะเวลาที่เหมาะสม แต่ถามว่าถ้าจังหวะของการเปลี่ยนแปลง พอมีการเทคชั่นแล้วมันก็จะไปในทิศทางที่โปรเกรสมากขึ้น แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะไปช้ามากๆ อย่างที่บอกมันมีช่วงเบรก ช่วงชะลอเนาะ อันนี้ก็มาตอกย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ด้วย The Hangman เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสิว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำ อืม จากไพ่นะ ไพ่อยากบอกหรือว่าให้คำแนะนำอะไร กับชาวธาตุดินบ้าง ชาวราศีมังกร พฤษภกัน คำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่ขึ้นมี สามเหรียญ เด็กถือไม้เท้า Queen of Pentacles สองไม้เท้า King of Pentacles มีพลังงาน The Magician ขึ้นมา รูปแบบของโอกาสมันจะมีการเริ่มต้นหรือว่ามีทิศทางพลังงานที่เป็นโอกาสอะ จุดเริ่มต้นต่างๆ แนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มี passion มีพลังงานที่เรารู้สึกว่า เออ มันก็ น่าจะดีต่อใจนะ แนวทางต่อจากนี้คุณมีโอกาสมีทางเลือกมีคนที่รู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วเราคลิกบ้างอยู่แล้วเหมือนกันนะ ฉะนั้นค่อยๆใช้เวลาไป คือมันรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอคนที่คลิกนะคะ ถ้าคนที่จะเข้ามาจีบนะคะ อ่ามี ช้อยส์ ตัวเลือกใช่ไหม แล้วชาวธาตุดินพิจารณา ช้อยส์ หนึ่ง ไม่ใช่ ช้อยส์ สอง ช้อยส์ สาม ก็อาจจะใช่อย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อยๆคิดไป คือเรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ในการได้ดึงดูดสิ่งที่ใช่ คนที่ใช่มาอยู่แล้ว แล้วก็มีพลังงานในรูปแบบของสามเหรียญเนี่ย มันมีโอกาสในการพัฒนา มีโอกาสของ passion ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ โอกาสตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างเนาะที่เขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวมีนนะ เมษค่ะ มีชาวราศีสิงห์ พิจิกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าแบบเป็นคลิปแรนดอมจริงๆนะคะ เพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความสุขสมหวังนะ ในเรื่องของความรัก การงาน การเงินนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ